ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการนุชฟลายนะครับผมสมบัติทองเงินนะครับผู้บริหารศูนย์กระจายสินค้าผมทับช้างนะครับวันนี้สัญจรมาที่ตำบลบางคลานนะฮะวันนี้มาดูเคส มะยงชิดนะที่ ดกที่สุดนะฮะวันนี้เกษตรกรนัดหมายแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะครับตามผมมาเลยครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นานี้พี่ตี้นะครับกับ
พี่บามครับ
พี่บามครับ
พี่บามแนะนำตัวก่อนครับชื่อ
พี่จี้ค่ะ
พี่ตี้นี่ชื่อจริงเลยครับ
จะบุญเรือนทองเผือกค่ะ
บุญเรือนทองเผือกแล้วก็
ผมพี่บามครับบำรุงทองเผือกครับ
บำรุงทองเผือกนะครับเกษตรกรที่ใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์นะฮะอันนี้เราจะขอนะฮะเจาะลึก
ค่ะค่ะ
นะการใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์เกี่ยวกับ
มายงชิดค่ะ
มะยงชิดนะมะยงชิดตอนนี้ราคาดีนะฮะรู้สึกว่าต้องราคาดีนะได้รู้จักกับสินค้านุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยจากใครครับนะ
ค่ะ คุณสมบัติ
เงินสมบัติเขา
ทองเงิน
น้องบัตรทองเงินนะฮะคนไหนคนไหนฮะ
ค่ะ คนนี้ค่ะ <laughs> แนะนำให้ใช้กับข้าวก่อนค่ะใช้กับข้าวก่อนแล้วก็ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจก็เลยลองมาใช้กับสวนดูค่ะจ้ะ
<laughs> วันนี้ ในการใช้ของสินค้านุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยใช้ตั้งแต่ช่วงแรกเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะเริ่มติดช่อก่อนเลยค่ะ
ช่วงแรก มันมีตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช้ฝาเขียว
ฝาเขียว
นุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งนะครับอันในช่วงแรกนะฮะ
ก่อนเลยค่ะ ช่วงแรกค่ะ
นะยิงติดดอก
ดอกติดดอกแล้วก็เริ่มติดดอกอะค่ะก็ใช้ฝาเขียวก่อน
มาเกี่ยวกับตัวนี้ใช่ไหมครับ
เคียร่าค่ะใช้ตัวนี้จ้ะ
นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงระยะแรกนะครับของมะยงชิดของที่พี่เขาใช้อยู่คือใช้นุชฟลายสูตรหนึ่งกับเคียร่าระยะการฉีดแล้วก็การดูแลรักษาเป็นยังไงฮะยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ พอเริ่มติดช่อก็ใช้ตัวนี้สองตัวนี้คู่กันแล้วพอเริ่มลูกติดลูกขึ้นมาสักระยะหนึ่งก็ใช้ตัวนี้จ้ะ
นี่นะครับ
มาฉีด
ฝาสีน้ำตาล
ค่ะ
อ๋อฝันจะ
ฉีดห่างกันสัก7 วันถึง15 วันนะคะฉีดครั้งหนึ่ง ก็จะมีผสมสารเคมีฆ่าแมลงตัวหนึ่งด้วยค่ะนั่นแหละและผลผลิตที่ได้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะ
ที่ใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์แล้วอ่ะเห็นความแตกต่างของผลผลิตยังไงบ้างครับ
มันดีกว่าทุกครั้งอะทุกครั้งไม่เคยใช้อะค่ะ มันก็จะมีลูกแตกลูกเสียหายเยอะแต่ปีนี้ผิวพรรณดีแล้วก็ผิวก็จะหนาการแตกโดนฝนอะไรก็จะไม่แตกอะค่ะก็ดีขึ้นจ้ะ
ปกติแล้วถ้าฝนลง
ถ้าฝนลงนี่จะแตกผ่าครึ่งเลยค่ะผิวจะบาง
จะแตก
โอ
แตกแต่
ใช่
้ท่านผู้ชมครับ
ปีเนี้ย
ปีนี้
ขนาดฝนลงแล้วก็ยังดีอยู่ไม่มีปัญหา
ยังไม่แตก
นี่ครับความแตกต่างของ
ค่ะ
สินค้าในท้องตลาดกับ สินค้านุชฟอร์ไลฟ์นะครับเพราะว่าถ้าฝนลงนะฮะฝนลงนะฮะ
ปกติมะปรางมาอยู่ที่จะแตกถ้าเกิดได้เวลาเก็บเกี่ยว
โอ้แตกเลย
ครับ
ไม่เก็บเกี่ยวนี่จะแตกเลยค่ะ
โอ้ ผิวมันหนาขึ้นไหมครับ
ใช่เหมือนจะหนาขึ้น
มันหนาขึ้นใช่
ใช่ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมถ้าใช้นุชฟอร์ไลฟ์สูตร2นะครับ
เพราะใช้ตลอดเลยปีนี้ใช้ทั้งช้างตลอดเลยค่ะใช้ตลอดเลยตั้ง่แต่เริ่มติดช่อมาแล้วก็ใช้มาตลอดเลย
โอ้ตั้งแต โอ้โหตลอดเลยนะครับ
จนก่อนเก็บเกี่ยวประมาณครึ่งเดือนก็ยังฉีดอยู่จ้ะ
พี่ตี้มีเทคนิคในการดูแลยังไงบ้างครับ ในช่วงเมื่อติดดอกมันมีลูกแล้ว
มีลูกแล้วก็จะใช้ เนี่ยค่ะ ถ้ามีติดลูกละสูตรสองค่ะ
สูตรสองเกี่ยวกับ
กับเคียร่า
เคียร่า
ฉีดก็ระยะห่างกันสัก7 วันถึง15 วันฉีดหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งนะฮะ
จ้ะ นั่นแหละ
แล้วก็ การดูแลก็คือ15 วัน
ค่ะ
ความแตกต่าง
15 วันครั้ง
เราพี่บัมเห็นความแตกต่างอะไรบ้าง
แตกต่างในเรื่องของการแตกต่างคือรู้สึกว่าการหลุดร่วงของผล จากลูกเล็กเนี่ยมันจะหล่นร่วงน้อยเหมือนกับติดเยอะขั้วเหนียว
ขั้วเหนียวขั้วเหนียวนะครับ
ครับขั้วเหนียว
แล้วก็ติดลูกเยอะกว่า
ติดลูกเยอะครับ แล้วก็พอลูกใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยดูมันผิวพรรณสวยงาม
ครับ
ดีเลย
นะฮะตามผมมาเลยครับ ติดลูกเยอะยังไงนู่นนะครับ ดูนะฮะดูลักษณะลูกที่ก็ติดนะครับ โอเค
ผิวพรรณดี
ครับผม นะแล้วก็ เมื่อเราใช้ไปสักระยะหนึ่งลูก ออกสวยงามแล้ว
สวยงาม
ผลที่ได้รับจากการใช้นุชฟอร์ไลฟ์ จนออกระดับนี้แล้วเนี่ยพอใจไหมครับ
พอใจมากค่ะ
พอใจเลยครับ
พอใจ
นะ
ครับผมพอใจเลยครับ
ลูกจะทุกครั้งลูกจะเป็นขี้กากเป็นด่างลายแต่ปีนี้นวลสวยมากค่ะ
แล้วผิวหนา
ผิวหนาดี
ผิวหนา
ค่ะ
ครับเมื่อกระทบกับความชื้นหรือฝนเนี่ย จะไม่แตกเลยครับ
ผิวไม่แตกนะครับผิวสวย
ครับผิวสวยครับ
อันนี้คือคุณสมบัติแบบนี้เนี่ยคือตามที่ตลาดต้องการ
ใช่ครับใช่เลย
ผมได้ราคา
ครับผม
โลละ100นะครับกับมะยงชิดนะฮะตอนนี้นะแล้วก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้นะฮะ
ลองใช้ดูค่ะ
ท่านผู้ชมนะฮะ
จะเป็นข้าว
เป็นไงบ้างครับ
เป็นผลไม้ก็ใช้ได้เลย
ครับรู้สึกว่าทุกอย่างนะครับทั้งพืชไร่พืชสวนได้ทั้งสองอย่างเลยครับแต่ผมเห็นที่มะยงชิดที่ผมลองใช้ดูนี่โอเคเลยครับ ว่าได้ผลดี สวนไหนที่ยังไม่เคยลองใช้ก็
ลองใช้ดู
ลองใช้ดูนะครับ ว่าเป็นเรื่องที่ผมพูดจริงหรือเปล่า ทดลอง
ลูกมันโตไหมครับ ลูกใหญ่ไหม
โอเคครับถือว่าได้ขนาดนะครับ
ได้ขนาดใช่ไหม
ครับผมได้ครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้ถ่าย ทำไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะมีสวนข้างๆด้วย
ค่ะ
นะมาส่งนะฮะวันนี้มี แม่ค้าจากที่ไหน
ไทยค่ะ
ตลาดไทยครับ
โอ้ส่งตลาดไทยเลยนะครับท่านผู้ชม
ตลาดไทย
เยี่ยมเลยนะ
ครับ
รู้สึกว่าผิวจะแตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะมีภาพ search ให้ดูนะครับ
ผิวของที่ใช้กับส่วนที่ไม่ใช้อะค่ะมันแตกต่างกันมองรู้เลยอะค่ะ
มองรู้เลยนะ
จ้ะ
แต่เป็นไงฮะ
แตกต่าง
สินค้านุชฟอร์ไลฟ์ประทับใจไหมครับ
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมครับ
ประทับใจกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ให้100เลยค่ะ
โอ้100%
ครับผม
แล้วเราจะรวยไหมครับ
รวยค่ะ
รวยขอบคุณมากครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับได้ประโยชน์มากมายนะครับจากการถ่ายทำเคสของ มะยงชิดนะฮะที่มีเทคนิคการใช้นี่นะครับ ผลผลิตเยี่ยมเลยนะครับ วันนี้ดีใจมากนะได้มาตำบลบางคลานนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรของเรานะฮะ วันนี้นะครับเป็นเคสที่ ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าผลผลิตที่ได้ โอ้โหตรงตามที่ตลาดต้องการมากนะฮะอยากจะให้เกษตรกรที่ยังไม่ใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์หันมาใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์นะครับ ผมนะครับรายงานตรงนะครับจาก ตำบลบางคลานนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร